ชายแม่ดู
นี่แล้วมีกระเป๋าเป้อันนี้เอาไว้
<laughs> โยคะโยคะเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอมีเสื้อผ้า
เสร็จตั้งแต่เช้าแล้ว
เสร็จแล้วแต่เช้าเหรอคะเก่งมากโอ้โหจัดระเบียบเรียบร้อยเลยนะคะ
ระเบียบกว่าของใหม่เยอะ
อันนี้ของพี่ใหม่ทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนทุกคน พี่ใหม่พี่ใหม่
สำลักน้ำลาย
เอาใหม่เอาใหม่ขออีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสาม
โอ้น้ำลายโคตรเสีย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนนี่เลยวันนี้เราจะมาจัดกระเป๋าไปไหนคะ
ไปทะเล
หัวหิน
โอเคโอเคเราจะไปทะเลหัวหินกันนะคะนี่เลยตอนนี้นะคะใช่แล้วประจวบคีรีขันธ์นะคะทุกคนพรุ่งนี้เราจะออกกี่โมงคะ
ประจวบ ตี 2 ตี 3ค่ะ
ใช่แล้วค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ รถตู้จะไปรับแม่กุ้งก่อนนะคะแล้วก็จะมารับเราครับ อะไรลูกโอ้ไม่ต้องโชว์ไม่ต้องโชว์
เราลืม
อ่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาจัดกระเป๋ากันอันนี้ก็คือกระเป๋าของพี่ใหม่นะคะพี่ใหม่กำลังเตรียมอะไรคะ
นี่นะคะทุกคนผู้หญิงก็ต้องมีชุดเดทแบบปิวอะไรอย่างนี้ใส่แล้วก็ปิวตกน้ำไปเลยนะคะ
นี่ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือ
อันนี้เดี๋ยวโชว์ไหล่นิดนึง
เรา ใช่โชว์ไหล่นี่เป็นเดทนะคะแบบนี้
โชว์ไหล่โชว์ไหล่ ครับ
แล้วก็จะมีเดทนี้นะคะ
นี่อันนี้สวย
ที่ใส่ไปฝางครั้งที่แล้วนะคะใส่ครั้งเดียวเอง
ใส่ครั้งเดียวใช่ไหมแล้วก็เอามาใส่ต่อ
ใช่
ต่อไปนะคะของพี่หยกบ้างค่ะนี่โอ้โหจัดระเบียบเรียบร้อยเลยนะคะ
ครับ ระเบียบกว่าของใหม่เยอะ
อันนี้ของพี่ใหม่ทุกคนนี่อ่ะพี่หยกเตรียมอะไรบ้างคะวันนี้
ก็มีเสื้อแขนยาวครับแล้วก็เสื้อกางเกงเสื้อเชิ้ตเสื้ออะไรนิดหน่อยครับ
มาให้ชิ้นละชิ้น
อ๋อของผู้ชายเนาะต่อไปพี่เกลลี่ค่ะใกล้เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอมีเสื้อผ้า
เสร็จตั้งแต่เช้าแล้ว
เสร็จแล้วแต่เช้าเหรอคะเก่งมากมีอะไรไปบ้างคะ
มีชุดค่ะแล้วก็ชุดว่ายน้ำ
ชุดสวยสวยเลยใช่ไหมสั่งมาใหม่เลย
เจลแอลกอฮอล์
โอเคแล้วถุงเท้าไปทำอะไรคะเราไปทะเลกัน
ถ้าเอาไปใส่นอน
อ๋อเอาไปใส่นอนที่บ้านพักใช่ไหมคะ
แล้วก็แมส
แมสเอาไปกี่อันคะลูก
เอาไป4 อัน
4 อันเดี๋ยวเอาไปเพิ่มนะเอาไปเพิ่มเอาไปเพิ่ม และนี่นะคะทุกคนก็เป็นกระเป๋าของพี่ๆกับเกลลี่นะคะพรุ่งนี้เราจะออกเช้าเลยตี 3นะคะทุกคนนี่ตอนนี้พี่ใหม่ก็กำลังเตรียมพับใหม่รื้อใหม่
ไม่เหมือนเดิมเลย
หลายรอบเลย <laughs> เฮ้ยมันยังไม่เป็นระเบียบเหมือนพี่หยกเลยอ่ะพี่เป็นผู้ชายอ่ะ
ทุกคนนะคะแบบผู้ชายเนี่ยเขาจะจ่ายกระเป๋าดีกว่าผู้หญิง
จริงเหรอ
ใช่
ปกติผู้หญิงต้องจัดก่อน
จริงๆผู้หญิงต้องจัดดีกว่า
น้องใหม่ไงด้วยความที่น้องใหม่เข้าใจไหมถ้าใหม่จะใหม่จังถ้าไม่แปลก
อันนี้คือชุดนะคะทุกคนไม่รีดด้วยนะ
ทุกคนมีแกลลี่เอาแม็กซ์กดเลยค่ะ
ไปรีดด้วยไปรีดด้วย
ได้แต่เราต้องใส่ถุงด้วยนะคะจะได้ไม่มีเชื้อโรคนะอย่าลืมหมวกข้างหลังด้วยพี่เกลลี่หมวกสีม่วง
เอา เราต้องเอาชุดว่ายน้ำสุดเซ็กซี่
อุ้ยชุดว่ายน้ำเซ็กซี่เหรอเดี๋ยวเราจะไปดูกันเดี๋ยวไปถ่ายพี่ใหม่เล่นน้ำนะ
เออ
พี่หมายเคยใส่ไปแล้วชุดหนึ่ง
ใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปดูพี่ใหม่จะไม่ใส่กระโปรงนะพี่ใหม่จะใส่แค่
เอาเหรอ
พักเดี๋ยวเราก็ต้องเตรียมมาเซฟไปด้วย
มาเซฟ
แซด
แมสนั่นเองนะคะทุกคน
แซด
หุ่นยนต์
นี่พี่หยกก็กำลังเตรียมพับของเรียบร้อยวันนี้พี่หยกจะนอนกับพี่ใหม่
ไม่
ไม่นอนครับจะอยู่ทั้งคืนผมจะนั่งอยู่เฉยๆทั้งคืน
เราจะมีเตียง2 ชั้นนะถ้าใครง่วงนอนก็สามารถนอนได้ครับครับโอเคครับเก่งมากเลยลูกโอ้โห
นี่แล้วมีกระเป๋าเป้อันนี้เอาไว้
ลูกชายแม่ดู <laughs> โยคะโยคะแล้วแต่
อันนี้เอาไว้ใส่เครื่องสำอางนี้
พี่ใหม่ทำไมต้องไปหลายกระเป๋า
เยอะไงผู้หญิงเยอะไง
เดี๋ยวรถตู้เขาไม่มีที่เก็บแล้วเนี่ย
ผู้หญิงมันเยอะไง
ผู้หญิงมันเยอะเหรอ
ก็บอกอะไรมากอันนี้ใส่เสื้อผ้านี่ใส่รองเท้ากับผ้าห่มแค่นั้นจบ
นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะนำกระเป๋าไปไว้หน้าบ้านแล้วนะคะ เพื่อที่พรุ่งนี้จะได้ตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ขึ้นรถไปได้เลยนะคะ
ใช่แล้ว
นี่สภาพบ้านเรารกมากนะ
ง่วงนอนมาก
โอเคป้าพี่ใหม่เอากระเป๋าไปไว้ด้านหน้าเลยค่ะ ยังไม่หมดกระเป๋าเพียงเท่านี้นะทุกคนนี่อันนี้กระเป๋าของแม่เกดพ่อแบงค์แล้วก็น้องธันวานะคะ แล้วก็จะมีถุงของเล่นไปเล่นทราย
นี่ ล่าสุดคุณพ่อไปด้วยนะคะ
ใช่คุณพ่อก็ต้องไป
ฝนตกแน่เลย
<laughs> ปกติพ่อไม่ชอบเที่ยวใช่ไหมคะไปเลยไปเลยขนของไปเลย
อันนี้คือเป็นเก็บบรรยากาศที่ทะเล
ใช่ เป็นครั้งแรกของน้องธันวา เป็นครั้งที่สองของพี่หยก
ของพี่เกลลี่และของครอบครัว
ใช่
เวอร์เวอร์เวอร์
ไปเลยไปเลย
โอ้โหหน้ามืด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 
โอ้หน้ามืดหน้ามืดพี่หยกหน้ามืดวันนี้พี่หยกเอากีตาร์ไปด้วยใช่ไหมคะ
หน้ามืดจริง ใช่ครับ
เราจะไปดีดกีตาร์กันนะ
เรานะคะก็ต้องเอาผ้าห่มไปด้วยนะคะเพราะว่าเราจะ
ผ้าห่มไม่ใช่ผ้าห่ม
ไปตั้งแต่ตี 3 ถึงเช้าเลย
<laughs> เอาไปห่มบนรถ ของใครของมัน ตื่นเต้นมากเลยพี่เกลลี่จะนอนหลับไหมในวันนี้
ไม่หลับ
ไม่หลับใช่ไหม
แกล้งพ่อไป
โอเคนี่นะคะ ทุกคนแล้วก็ยกของมาแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้นรถกี่โมงไปยังไง แล้วก็น้องดีไซน์จะขึ้นรถแล้วหลับไหมอะไรยังไงเดี๋ยวแม่เกดจะถ่ายให้ดูนะพี่ใหม่
ถ่ายให้ดูแต่ติดตาม
คาดมาคาดทันวะ
2 วันเลย
สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาจัดกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเขาพร้อมนอนมากนะพี่ใหม่ดู
<laughs>